อ่าครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรม ชาโตเดอเขาใหญ่ นะครับ ก็มา มาทดสอบรถ แล้วก็เขาก็จัดห้องพักให้ หนึ่งห้องหนึ่งคนด้วยนะ ตึกใหญ่เลย ตึกแบบ ดูดีมีสไตล์คล้ายๆปราสาทเลยนะ ซึ่งเป็นห้องที่โหใหญ่มาก นี่ผมเข้ามาตอนนี้คือเปียกหมดเมื่อกี้ข้างนอกฝนตกนะครับ ก็เลย เดี๋ยวทำให้ดูนิดนึง ถ่ายเอาไว้ดูว่า เคยได้มานอนห้องพักอะไรแบบนี้นะครับ นี่นี่ประตูเข้ามานะ เราเข้าประตูมาครับ ก็จะเป็นคีย์การ์ดแบบนี้ นะครับ ห้องน้ำ ดูห้องน้ำก่อน นี่มีอ่าง มีอุปกรณ์ มีทำความสะอาดนี่ เตรียมไว้ให้นะฮะ กระจกบานใหญ่มาก เสียดายกล่องมันไม่กว้างอ่ะทำไมมันไม่กว้างอ่ะ อ่า นี่นี่นี่ให้ดูใหม่กระจกกว้างมากนะครับ บานใหญ่มาก แล้วก็โซน อาบน้ำ ก็จะเป็น นี่ของกระจกนี้เลย นะมันเงานะครับ ไม่ใช่ชักโครกนะชักโครกอยู่ข้างนอกนี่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 คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ไม่ได้กว้างมากนะ แต่ว่า ครบครบมีไดร์เป่าผมให้ด้วย อันนี้เป็นอะไรที่ผมขาดทุนตลอดนะ ไม่ได้ใช้ นี่ตู้เสื้อผ้า แล้วสังเกตดูนะครับ ผนัง เอ้ย ไม่ใช่เพดาน เพดานยังสูง เอาให้ดูห้องเลยแล้วกัน ทำทำนี่ครับ ห้องพักคืนนี้ คนเดียวด้วย หนึ่งห้องหนึ่งคน นี่สัมภาระเขาเอามาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็มีตู้เย็น แล้วก็ชุดเครื่องดื่ม กาน้ำร้อนพร้อม ตู้เย็นก็น้ำเปล่าสองขวด standard อันนี้ไม่มีอะไรให้เราเล่นนะ ไม่มีเครื่องชงกาแฟแปลกๆให้เราเล่นนะ อันนี้สไตล์แบบ คล้ายๆแบบ หรูหรา modern เอ้ยหรูหราคลาสสิกนิดนึง ดูเพดานมันสูง ห้องมันใหญ่มาก ดูหน้าต่างครับ หน้าต่างบานเบ้อเร่อเลย สูงด้วย ข้างนอกเป็นสนามหญ้า นะครับ ข้างนอกเป็นสนามหญ้า นี่ มีทั้งเก้าอี้นั่ง โซฟาเอน โอ้โห แล้วก็เตียง จริงๆน่าจะดูจะเป็นเตียงคู่ด้วยนะ นี่เป็นเตียงคู่ด้วย แต่ว่าเอามาชนกัน นะครับ ให้นอนเป็นเตียงเดี่ยวไป เออ ห้องใหญ่มากครับ ห้องใหญ่มาก เอาดูแล้วกัน ใหญ่ไม่ใหญ่ขนาดไหน นี่ เดี๋ยวส่องไปนอกหน้าต่างนิดนึง นี่เป็นสนามหญ้าอย่างนี้เลย เขียวๆ เช้าๆน่าจะสวยนะ กลางวันน่าจะสวยดี สบายตา ข้างนอกฝนตกอยู่ครับ ตอนนี้ นะครับ แล้วก็ เป็น อ่า นี่บนที่นอนก็มีของ ต้อนรับนะครับ บุ๊กชื่อไว้เรียบร้อย จาก Royal Enfield ขอบพระคุณมากนะครับ ก็เท่านี้นะครับสำหรับการพาชมห้องพักที่ชาโตเดอ เขาใหญ่ เดี๋ยวไป ไปพักที่ไหนบ้างอะไรยังไงบ้างจะถ่ายมาให้ดูประสบการณ์ครับ เพราะว่าจริงๆถ้าเกิดมาให้มาเปิดห้องแบบนี้นอนก็คง คงเสียดายตังค์อะนะครับ แต่ว่ามีโอกาสจากการทำงานก็เลยมาฝากกัน เปิดหูเปิดตาครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ